เป็นนโยบายที่สำคัญที่ทำให้พรรคไทยรักไทยได้รับการเลือกตั้ง อย่างถล่มทลายในทุกยุคทุกสมัย รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้รับอานิสงส์จากนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคเช่นกัน ไม่มีใครปฏิเสธได้แน่นอน แต่กลับปรากฏข่าวและเริ่มมีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ทำให้ประชาชนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตลอดจนผู้ป่วยเครือข่ายต่างๆ เช่นเครือข่ายโรคไต โรคมะเร็ง ผู้พิการ โรคหัวใจ ต้อกระจกและอื่นๆ ที่เคยชื่นชมขอบคุณตอนในแพทย์สงวนพรรคไทยรักไทย ที่กลายมาเป็นพรรคเพื่อไทยในปัจจุบัน ได้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยต่อการร่วมมือกัน ของกลุ่มการเมืองที่หวังเข้ามากอบโกยแสวงหาผลประโยชน์ต่องบประมาณของผู้ป่วย ตลอดจนกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียต่อวิชาชีพเวชกรรม ผิดต่อพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และกลุ่มข้าราชการและกลุ่มวิชาชีพบางกลุ่มที่ต่อต้านการปฏิรูประบบสุขภาพแห่งชาติ จนอาจนำมาสู่ขบวนการล้มหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือขบวนการล้มบัตรทองที่พรรคไทยรักไทยภายใต้การนำของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรได้ก่อกำเนิดขึ้น นำมาซึ่งความวิตกกังวลของผู้ที่รักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และเครือข่ายผู้ป่วยทั่วทั้งประเทศ หลักฐานที่เริ่มปรากฏชัดเจนเริ่มจากการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไม่นำมติกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อให้อดีตนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปี 2545 ข้อ 16 วงเล็บ 6 ที่ว่าด้วย คณะรัฐมนตรีมีอำนาจในการที่จะถอดถอนคนที่มีความประพฤติเสื่อมเสีย และอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายว่าด้วยการแข่งขันทางการค้า เนื่องจาก ชักจูงโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อที่จะให้ ไม่ร่วมในการทำสัญญากับโรงพยาบาล กับสปสช.เพราะว่าทำให้เสียราคา ซึ่งอันนี้มีหลักฐานที่เป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับ ซึ่งนอกจากไม่ได้ดำเนินการในลักษณะดังกล่าวนะครับ ซึ่งอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายว่าด้วยการแข่งขันทางการค้า ให้พ้นจากกรรมการควบคุมคุณภาพของสปสช.กลับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในวาระใหม่นี้แทน ทั้งที่กรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติภาคประชาชนได้ยื่นเรื่องให้ดำเนินการแล้ว ตลอดจนมีพฤติกรรมที่เชื่อได้ว่ามีการร่วมมือกันของกลุ่มการเมืองที่หวังเข้ามากอบโกยแสวงหาผลประโยชน์ต่องบประมาณของผู้ป่วย เพราะมีการเสนอให้คณะอนุกรรมการมีอำนาจหน้าที่ในการจัดซื้อจ้างได้ในวงเงินถึง 500 ล้านบาท ตลอดจนกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียต่อวิชาชีพผิดต่อพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และกลุ่มข้าราชการและกลุ่มวิชาชีพบางกลุ่มที่ต่อต้านการปฏิรูประบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ชื่อเอื้อ เอื้อพูดไม่ค่อยได้เอื้อเท่าไหร่
ในการคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อหวังเข้ามาครอบงำ คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน
ใช่ไหม นี่ไง
กว่า 48.3 ล้านคน ชมรมแพทย์ชนบทและเครือข่ายผู้ป่วยจึงไม่อาจนิ่งดูดายปล่อยให้ชมรมคนรักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตลอดจนผู้ป่วยเครือข่ายต่างๆเช่นเครือข่ายโรคไตโรคมะเร็งโรคผู้พิการโรคหัวใจต้อกระจกและอื่นๆ ต้องทุกข์ร้อนและปล่อยให้กลุ่มการเมืองที่หวังเข้ามากอบโกยผลแสวงหาผลประโยชน์ ต่องบประมาณของผู้ป่วยตลอดจนกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียต่อวิชาชีพ ผิดต่อพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกลุ่มข้าราชการและกลุ่มอาชีพดังกล่าว นะครับเข้ามากอบโกยและทำลายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ30 บาทรักษาทุกโรค ที่ประชาชนเกือบทั้งประเทศหวงแหน ต้องถูกทำลายในยุคสมัยของรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นน้องสาวของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร จึงกำหนดมาตรการและข้อเรียกร้องให้ขอเรียกร้องให้รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรดำเนินการดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่งจะต้องทำให้ระบบหลักประกันสุขภาพ ปลอดจากการเมือง และกลุ่มผลประโยชน์ที่เข้ามาครอบงำเพื่อแสวงหาผลประโยชน์บนความเป็นความตายของพี่น้องคนไทย 2ให้ทบทวนการแต่งตั้งกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ผ่านมา ที่มีการบ่งชี้ชัดเจนว่าผิดกฎหมาย มีบุคคลที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับธุรกิจ โรงพยาบาลหรือแม้กระทั่ง เอกชนเอง และคนเคยที่มีพฤติกรรมต่อต้าน30 บาทรักษาทุกโรคในทันที 3การแต่งตั้งอนุกรรมการต่างๆต้องโปร่งใส เพื่อที่จะมาทำงานแทนเป็นตัวหลักในการทำงานแทนคณะกรรมการหลักเนี่ยนะครับการแต่งตั้งอนุกรรมการต่างๆต้องโปร่งใสมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย และไม่เป็นบุคคลที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน หรือคนที่เคยมีพฤติกรรมต่อต้าน30 บาทรักษาทุกโรคและห้ามไม่ให้มีอำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ดังที่ผมได้เรียนไปแล้ว ครับ 4ให้มีการสรรหาเลขาธิการสปสช.ต้องมีกระบวนการที่โปร่งใส ให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีวิสัยทัศน์และทัศนคติที่ยึดถือประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง และต้องไม่เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการคัดค้านแนวทางการปฏิรูประบบสุขภาพและหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และกระบวนการดังกล่าวคือกระบวนการสรรหาต้องเปิดโอกาสให้มีการแสดงวิสัยทัศน์ต่อสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนทั้ง 48.3 ล้านคน เป็นที่ไว้วางใจ ว่าคนที่จะมาทำงานแทนเขานั้นจะต้องเป็นคนที่ ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนด้วย 5 ชมรมแพทย์ชนบทจะคัดค้านจนถึงที่สุดหากมีการพยายามในการล้มเลิก แก้ไขสาระสำคัญของกฎหมายในทางที่จะเป็นการลิดรอนสิทธิของประชาชน ในทางที่จะเป็นการลิดรอนการปฏิรูประบบสุขภาพตลอดจนไม่ให้กระทรวงสาธารณสุขมาบริหารจัดการด้านการเงินเหมือนในอดีต 6 ขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี เร่งเข้ามาแก้ไขปัญหาด้วยตนเองอย่างเร่งด่วน เพราะสถานการณ์ในขณะนี้เชื่อว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อีกต่อไปแล้ว ก่อนที่แนวคิดการปฏิรูปจะถูกบั่นทอนและทำลายในที่สุด 7 ชมรมแพทย์ชนบทจะจัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังและส่งเสริมการมีส่วนร่วมสร้างความเข้าใจกับประชาชน ว่าจะได้รับผลกระทบอะไรร่วมกับชมรมคนรักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและเครือข่ายผู้ป่วย ทั่วทุกภูมิภาคอย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้เราหวังว่านะครับ หวังว่าเสียงสะท้อนอันนี้จะดังไปถึงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล เพื่อพิจารณาตัดสินใจในทางการเมืองที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยเร็วก่อนที่จะสายเกินแก้ เพราะหากไม่เช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องพยายามให้เสียงนี้ดังสะท้อนไปถึงดูไบ
ถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊ก
นะครับ เพื่อให้ท่านรู้ว่าตกลงเนี่ยท่านทราบเรื่องนี้หรือไม่ เพราะหากท่านทราบเรื่องนี้และไม่ดำเนินการแก้ไข เราจะได้กลับมาบอกกับพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศว่า นโยบายที่ท่านได้สร้างมากับมือนั้น น่าจะเป็นการสร้างมาด้วยความไม่จริงใจ หวังเพียงผลประโยชน์เพียงชั่วคราวเท่านั้น ครับทั้งหมดนี้ก็ถือว่า เป็นการแถลงการร่วมกันระหว่าง
ใช่ผมมี 3G มันจะแรง
ภาคประชาชนแล้วก็
คือผมไม่ค่อยได้เล่นเฟซบุ๊กผมเลย
เครือข่ายผู้ป่วย ตลอดจนชมรมแพทย์ชนบท ที่อยากจะสะท้อนไปถึง
ผมไม่ค่อยได้เล่นเฟซบุ๊ก
พระท่านนายกรัฐมนตรี คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นแถลงการณ์ตรงนี้ร่วมกันนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบว่ากำหนดการก็